ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมพรนะคะ เรามารับหลาน แล้วเราก็มานอนที่โรงแรมนี้เลยค่ะ ชื่อว่าคารามินนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่ search มานะคะ ว่าแบบเป็นโรงแรมเปิดใหม่ เราก็เลยมาลองนอน คือเธอ เราบอกเลย เฮ้ย ใครมาชุมพร แนะนำโรงแรมนี้ ราคาถูกด้วย จองมา 790 บาท นี่นะคะ คือบรรยากาศด้านในของโรงแรมนะคะ คือแบบว่า ให้ดู นี่คือแบบ รถแน่นมากอ่ะ นี่ขนาดวันธรรมดานะ ดูดิ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในห้องอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ นี่เลย ห้องอาหารเช้าของโรงแรมอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ ใครมีวีลแชร์นะคะ ที่นี่มาได้นะคะ เพราะว่าที่นี่มีส่วนของวีลแชร์นะคะ ให้ใช้บริการนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า โรงแรมเนี่ยมีอาหารเช้าอะไรให้กินบ้าง นี่ นะคะ
การมานอนครั้งนี้นี่คือมีไฮไลท์อย่างหนึ่งจ้ะก็คืออาหารเช้าของที่นี่นะคะ อาหารเช้าที่นี่เนี่ยเขามีซาลาเปา homemade จ้ะเธอเอ้ยอร่อยมากเลยจ้า ฉันลองกินทุกไส้แล้วจ้ะอร่อยเลยใครมาชุมพรอย่าได้พลาดโรงแรมนี้นะจ๊ะ
ใคร
ห้องที่นี่มีหลาย type นะจ๊ะ ราคาก็ตามนี้เลย และภายในห้องคือดีมาก ตามเราไปดูในห้องกันเลยค่ะ ดีว่าลืมอัดแบบแนวนอนมา
จะไปลองต้มเลือดหมูมังกรหยกเขาบอกว่าถ้ามาชุมพรต้องมากินโชคดีมากเลยคือฉันได้ที่จอดรถแล้วฉันจะแบบฉันดูมาแล้วเขาบอกว่าที่ร้านอะที่จอดรถไม่มีเพราะฉะนั้นฉันเลยจอดไกลหน่อยแล้วเดินเอานี่เขาบอกว่าเดินอีก3 นาทีถึงอ่ะเดี๋ยวฉันไปเลยผ่านตลาดชุมพรเลยนะคะเพราะว่า จะได้ไม่ต้องหาที่จอดรถเราเห็นเป้าหมายแล้วน่าจะอยู่ตรงนู้นเพราะว่าคนเยอะนี่คือเห็นเป้าหมายแล้วหรือยังนั่นคือร้านมังกรหยกนะคะตรงหัวมุมเลย
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาชุม
นี่คือดูจากโต๊ะที่มากินนะแบบโหไม่มีเหลือเลยอะแสดงว่าอร่อยแน่นอน
นี้ เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
นี่คือเกาเหลาเลือดหมู ก็อันนี้คือโจ๊ก คนบอกว่าต้องมากินน้ำส้มของเขานะน้ำส้มของเขาอร่อยนี่อิ่มมากอะดูดิแบบ นี่คืออิ่มแล้วกลับบ้านได้เสียไป110 บาทมีโจ๊กแล้วก็มีเกาเหลานะคะแล้วก็กินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมากต้องเอาข้างในกินกับน้ำจิ้มนะเพราะไม่งั้นจะแบบไม่อร่อย คือแบบว่าไปดีเลยร้านนี้ใช้ได้อันนี้แนะนำถ้าใครมาชุมพร ร้านชื่อว่ามังกรหยกนะคะมากินเกาเหลาแล้วก็โจ๊กจ้ะดูร้านที่2ขนมจีนบ้านคุณย่านี่ต้องมาลองขนมจีนฉันก็เลยตามเข้ามาอันนี้เป็นเมนูแนะนำนะคะก็มาลองสั่ง นี่มี2หน้านี่นะคะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยฟีลเหมือนมาบ้านอ่ะ บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่คือผัดหมี่ภูเก็ตแล้วก็นี่คือน้ำยาจีนน้ำยาขนมจีนปูแล้วเดี๋ยวก็เป็นไก่ทอดขมิ้น สงสัยไหมว่าทำไมแบบผักมันเยอะมากอะแล้วแบบเขารู้ได้ไงว่าอันไหนมันกินได้หรือกินไม่ได้อะเห็นปะตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานชมกวางหนองใหญ่นะคะ จังหวัดชุมพรนี่ นะโห สวยเลยอะเห็นปะดูดิ เขาบอกที่นี่กวางเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันว่ากวางเยอะไหม นี่คือแบบ นะดูดิ คือร้อนมากจ้ะ เวลามาดูกวางเนี่ย ดูดิ ร้อนแบบสุดๆเลยอ่ะ อันนี้คือผังของ สะพานชมกวางนะคะ คือใหญ่มากอ่ะ เดินนี่มีเป็นวันอ่ะ นี่เราก็อยู่บ้านบอกคานะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยฉันเข้ามาเพราะว่าแบบคือฉันอยากมาดูประตูสมุทรใช่ปะแล้วก็คือเข้ามาคือแบบไม่มีคนเลยอะเงียบมากเหมือนแบบร้างที่เขาบอกว่ามันก็มีตอนวันเสาร์อาทิตย์จะมีคนนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวฉันจะพาไปดูประตูสมุทรที่สวยมากเธอมันควรค่าแต่การเป็นแบบที่ท่องเที่ยวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ คือประตูสมุทร เธอดูเห็นปะสวยปะ เนี่ยเขาเรียกว่าบ่วงแล้วนะคะ นี่คือเขาให้ข้อมูลมานะคะ เป็นคนของที่นี่นะคะ นี่นะคะ เธอดูประตูสิ คือเธอดู อย่างสวยอ่ะ ดูดิ ดูดิ นี่คือสวยมากเลยนะ พอทะลุออกมาแล้วแบบ โห คือฉันทะลุประตูมิติมาแล้ว นี่เลย เธอดู มันสวยมากเลยนะ ฉันอยากให้เธอมาดูกับตาที่นี่คือสวยจริงๆ เธอดูโคตรสวยเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าขั้นแล้วค่ะ จะเป็นอีกอันหนึ่งนี่นะ คือตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาเจอกันแล้วกับ
เอาอันนี้ แล้วก็
กุ้งผัดเผ็ดสตอเนาะ
หลานน้อยของฉันนะคะ
แม่เอาอันนี้เอากุ้งผัดเผ็ดสตอแล้วก็เรนนี่ปลา
นี่นะคะอันนี้คือใครคะไหนบอกแม่หน่อยสิ
ค่ะด้วยลูก
นี่เธอน้องสั่งอะไร น้องชื่ออะไรคะ
เรนโบ
เรนโบว์น้องอยากกินอะไรบ้างไหนบอกสิวันนี้เนี่ยเราเป็นยูทูบเบอร์น้องอยากเป็นยูทูบเบอร์น้องแนะนำอาหารร้านนี้ให้หน่อย น้องอยากกินอะไร
อยากกินพวกกิ้ง
แล้วอะไรอีกคะ
ปลาแล้วก็
แล้วอะไรก็
กุ้งผัด เผ็ดสตอ
กินสตอด้วยอ่ะ ตัวน้อยแค่นี้กินสตอด้วยอ่ะ นี่คือความวุ่นวายของฉันได้เริ่มขึ้นแล้ว
ทำไมเขาเอาแก้วมาให้แค่สองอันอ่ะ
ไหนแก้วไหนนู่นไหนนี่ไหนกูไหนนั่นนะ
อ๋อแก้วนี่อันนี้แก้วเด็ก แก้วผู้ใหญ่อันนี้อ่ะ
ทำไมน้องโมไม่เอาเงินของแม่เท่าบอกมาสิ
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวน้อง ไปเปิดลิ้นชักของแม่เท่าขโมยเงินมาให้หมดเลย
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
อ้าวก็แม่บอกว่าไม่ทำไมไม่เอามาให้หมดอ่ะก็ไปเอามาให้หมดเลยไง
โอ้โบโบไม่ได้สิลูก ข้าวต้ม ฝาแฝดนี่อร่อย
รู้แล้ว
มีกากหมูด้วยยิ่งตลอดเวลานี่คืออยู่กับลูกลิงนี่ นี่คือ
แต่แม่ตักเองไม่ได้นะ
หลานสั่ง ดูคือหลานสั่ง
มันร้อนมันอันตราย
หลานสั่งอะไรคะ หลานสั่งอะไรคะ น้องสั่งอะไรคะ
กุ้งผัดเผ็ดสตอ
กุ้งผัดสตอ
กุ้งผัดเผ็ดสตอ
เอาหลับตานี่เดี๋ยวไอ้
กุ้งผัดเผ็ดสตอเหรอ
สั่งอะไรมาสั่งมาเพื่อ
นี่คื อกินไอ้นี่มากเลย ไข่โฟกที่ต้องมากินที่นี่ เรียกว่าอะไรนะน่ะบอกเมื่อกี้ดิ
เรียกว่า
เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วอะ
อันนี้เหรอ
อันเนี้ย
เรียกว่าไข่ครก
ไข่โฟกน่ากินไหม นี่ไหมเนี่ยไข่โฟกเห็นไหมล่ะแปะตลอดทางหลานฉันนี่ ไอติมกะทิเห็นไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมคะอร่อยค่ะ
โบโบอร่อยไหมคะ ลูกน้อยมาถึงทะเล โอ้โห ดูสภาพแต่ละคน มีเด็กหิวข้าว <laughs> ดูเหมือนจะไม่กินอะไร <laughs> แต่สุดท้ายก็ต้องกินข้าวอยู่ดี <laughs> น้องอยู่ที่ไหนคะ
อยู่
ปลาอะไร
ประจวบ
แล้วเป็นไงคะ นอนหลับสบายไหมคะวันนี้
สบายมากเลย เบียกันสวัสดีตอนเช้า
ภาพหลานฉัน
โอ้ยมีคนตั้งจักรยานอยู่
นี่ดูสภาพหลานฉัน
รถติม
นี่
น่าไปเดินนะตรงนั้น
รถติมรถติมรถติมรถวันนี้รถทำไมถนนเขา
เด็กน้อย ไม่เคยเห็นทะเลดูดิ โอ้โห วิวดีมาก อันนี้คือ วิวจากที่พักหลักร้อยราคา 800 ทำอะไรกันคะ
ชมวิว
นี่พี่นี่จะพาเกวยไปไหน
ไปญี่ปุ่นตอนน้องโต
อ๋อ ให้เกวยไปด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ แล้วพี่นี่จะจ่ายตังค์ให้เกวยเหรอ โอ้โห
รวมกับแลมโมแหละ
นี่ได้ไปทั้งสองคนเลย พี่นี่พาเกวยไปญี่ปุ่นแล้วน้องบัวบัวจะพาเกวยไปไหน
พาไปจีน
โอ้โห ทำไมต่างกันน่ะ
กับตังไม่เหมือนกัน
โอ้โห
ทำไมน้องไม่เอาที่แม่หั่นแล้วล่ะลูก
นี่คือ ร้านแรกที่เราจะแวะกันวันนี้ เมื่อหลานฉันบอกว่าไม่หิว ไม่หิวเหรอ
คุณตาหอมหัวได้ปะหอมหัวได้ปะ ให้เป็นเด็กดีอ่ะ คนเก่งเนาะเก่งนะใส่ชุดสวยเหมือนกันเลยฝาแฝดเลยเนี่ยนะ
นี่คือเขากินข้าวมันไก่กันมาแล้ว แต่พอเห็นอาหารปั๊บ ไม่สั่งด้วยนะ